แรงมาก ม้าอรนภาเปิดข้อความหนุ่มด่าคุณแม่ชาวเน็ตแนะควรจัดการ โดนดราม่ามาเยอะสำหรับอดีตพิธีกรรายการชื่อดัง ม้าอรนภา เธอโดนชาวเน็ตบางคนตำหนิแรงแซะแรง เธอไม่เคยฟ้องใครแต่ว่าล่าสุดทุกคนต่างเห็นตรงกันว่ารอบนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาด เมื่อเธอได้โพสต์ภาพข้อความชาวเน็ตด่าหยาบใต้โพสต์ภาพคุณแม่วัย เก้าสิบแปด ปีและธุรกิจของคุณแม่ ที่ระบุว่า อีสลิ่มแก่ชอบออกทีวี ซึ่งทางด้านม้าอรนภา ได้เผยเรื่องราวนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดมาโอนาป้าพร้อมแคปชั่นระบุว่าจะว่าแม่ฉันทำไม งานนี้ชาวเน็ตแห่บอกว่า ฟ้องเลยค่ะ คือทำเราเราทนได้แต่มาแตะพ่อแม่กันแบบนี้มันเกินไปค่ะ ถ้าอุดมการณ์ไม่เหมือนกันก็ไม่ควรล้ำเส้นกันขนาดนี้ค่ะ คนเราพิมพ์อะไรสอถึงการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนค่ะ อย่าใส่ใจนะคะ เพราะคนดีๆเขาจะไม่พิมพ์ว่าให้คนอื่นแบบน อี้ คุณมาจัดการค่ะ เอาเป็นกรณีตัวอย่างค่ะ คำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณม้านะครับ ขอให้จัดการเด็ดขาดครับเป็นต้น